สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ วันนี้มาแนะนำเสื้อแขนสั้นเนาะเรียบๆเป็นลายเรียบๆลายง่ายๆค่ะ ถักจากชายขึ้นข้างบน เอาไว้ใส่ลำลองไปเที่ยวไหนๆนะอืมแขนกระดิ่ง แขนกระดิ่งนะคะ ตัวนี้เอ่อ ตัวนี้เป็นเป็นลายที่ ถักจากข้างล่างแต่ตรงแขนนี้ให้สังเกตนะคะ ตรงแขนเนี่ย มันจะลายขึ้นลายขึ้นคือตรงท้องแขนนะคะ พอเราเราถักได้ตรงตรงตัวขึ้นไปจนถึงหัวไหล่แล้วใช่ไหมคะ อ่าพอตรงท้องแขนเราถักโซ่ต่อออกมา ถักโซ่ต่อออกมานะคะ จะเป็นสองช่วงลาย พอถักโซ่ออกมาใต้ท้องแขนใช่ไหมคะ แล้วก็ถักขึ้น ถักขึ้นสองฝั่งแล้วก็มาชนกัน สองฝั่งใต้ท้องแขนนะคะ มาชนกันตรงหัวไหล่เนาะจะเป็นอ่าจะเป็นสองช่วงช่วงดอกค่ะสองช่วงดอก ตรงแขนนะจะต่อกันไม่ยากค่ะ แต่ว่าเราถักขึ้นไป ถักตรงนี้ขึ้นไปจนถึงถึงไหล่เลยค่ะ ถึงไหล่ แล้วก็ปิด ตรงตรงวงแขน เอาด้านหน้าด้านหลังมาประกบกันส่วนตรงคอเนี่ยค่ะ ตรงไหล่เนี่ยเราเราขึ้นไปอีก ตัวเนี้ยสองช่วง สองช่วง ตรงเป็นไหล่นะคะ เว้นตรงนี้ ก็จะเป็นคอปาดคอออกปาดปาด ตอนนี้แคปหน้าจอไว้นะคะ ไม่มีแพทเทิร์นค่ะอ่าอันนี้ได้แบบมาจากของเอ่อเว็บของต่างประเทศ เจ้าเจ้าเดิมค่ะ เจ้าเดิม ที่ที่บุภาเอาเขามาบ่อยๆอะค่ะ ทีนี้ของเขามีแต่ลาย ลายสวยๆ รู้สึกจะเป็น Fashion Player นะคะเพื่อนไปดูในในตรงนั้นก็ได้ แต่ว่าเขาจะไม่มี เขาจะไม่มีสอนวิธีถัก แต่เขาจะมีแบบเสื้อสวยๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ บุภาก็เลือกมาเอาที่ที่เราที่แบบเหมาะกับบ้านเรานะอืม ตอนนี้ค่ะ เป็นลายง่ายๆ แต่โดยภาพรวมออกมาแล้วสวยค่ะ สวย จะใช้ไหมซัมเมอร์หรือ เป็นไหมพรมก็ได้นะคะ ไหมพรมก็ได้ตัวนี้นะ เอ่อ น่าจะใช้ถ้าเป็นม้วนร้อยกรัมอะค่ะ เสื้อตัวนี้น่าจะตกที่สองม้วนนิดๆสองม้วนนิดๆไม่ถึงสามม้วน ไม่ถึงสามม้วนนะคะ ถ้าร้อยกรัมนะ ไม่ถึงสามม้วน ถ้าคนตัวเล็กอาจจะแค่สองม้วนเอง อืม ถ้าถ้าเป็นไหมพรมนะ ไหมซัมเมอร์ก็เหมือนกันค่ะ เพราะว่าไหมซัมเมอร์ความยาวจะยาวนะ ก็จะใส่ได้ เดี๋ยวเรามาเริ่มลายกันค่ะ ตัวนี้บุภาถักมาใช้ไหมพรมนะคะ ใช้ไหมพรม ถักมาให้เป็นตัวอย่าง อันนี้ยังไม่ได้รีด ยังไม่ได้รีดนะคะ เนี่ยค่ะ แบบถ้าเป็นไหมพรม ถ้าเป็นไหมพรมก็จะเป็นพอดีกับตัวตัวแบบเสื้อเขา เพราะเหมือนของฝรั่งเขาจะใช้ไหมเส้นออก ไม่ไม่ไม่เหมือนไหมซัมเมอร์นะ เขาจะเส้นใหญ่นิดนึงอ่า แต่ของบ้านเราเนี่ยด้วยอากาศบ้านเราร้อนเขาก็เลยนิยมใช้ซัมเมอร์กัน นะคะ อันนี้เป็นไหมพรมเส้นเล็ก ไหมพรมเส้นเล็ก บุภาจะมาถักให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เอ่ออันนี้สอนสอนสอนทำลายนะ สอนทำลาย ไม่ได้สอนเข้าตัวนะคะ เพราะเข้าตัวเนี่ยมันจะไม่ยาก ให้เราเอ่อที่จะเข้าตัวค่ะเราก็ถักขึ้นไปเรื่อยๆเนาะถักโซ่ ตัวนี้เอ่อไหมพรมเส้นเล็ก ใช้เข็มเบอร์สามนะคะเข็มเบอร์สาม บุภาจะทำดูให้ดูช่วงลาย ตอนเริ่มต้นเนาะ แต่ลายนี้มันจะไม่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ค่ะ ขั้นตอนที่เราถักนะคะรอบตัวนะ เราถักโซ่เนี่ยค่ะไปเรื่อยๆ เอาความยาวเสื้อตัวนี้จะเป็นชายตรงเป็นเสื้อตรงไม่เว้าเอว เพราะฉะนั้นจะต้องถักวนวนขึ้น วนเป็นวงกลมขึ้นนะคะ ทีนี้ โซ่เนี่ยค่ะเราถักยาวๆตามความต้องการอย่าเอาเล็กนะคะอย่าทำตัวเล็กมากนะใส่ไม่ได้ เพราะไหมถ้าเป็นไหมพรมรีดแล้วก็จะย้วยมานิดนึงแต่ถ้าเป็นไหมซัมเมอร์ไม่ย้วยนะคะไหมซัมเมอร์นะจะไม่ย้วย เพราะฉะนั้นเราเผื่อนิดนึงค่ะ เพราะหลายคนดูเหมือนอุ้ยเหมือนจะใส่ได้แต่ไม่ได้นะคะถ้าเล็กไป พอเราถักโซ่ได้ความตามความต้องการแล้วใช่ไหมคะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาโซ่มาชนกันเวลาทำตัวเสื้อนะอย่าพึ่งเอาโซ่มาชนกันเราถักยาวๆไว้ก่อนนะคะเพราะเราตัดได้เนาะโซ่อะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย รอบตัวไม่เท่ากันรอบตัวไม่เท่ากันนะคะ บุภาจะไม่มาบอกว่าแต่ต้องใช้โซ่เท่าไหร่เท่าไหร่เพราะแต่ละคนบางคนมีพุงบางคนไม่มีพุงอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นต้นนะคะโซ่สาม โซ่สามตัวที่จะทำมุมนะ แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งมาปักลง ดึงสองจังหวะนี่นะคะ ขั้นตอนแรกนะ แล้วก็ทำเอ่อ หนึ่งโซ่สามโซ่สามนะคะ หนึ่งสองสามมาปักลงอันที่สี่ โซ่ที่สี่นะอันนี้อันนี้ขั้นตอนเริ่มแรกค่ะเริ่มแรก อันนี้โซ่สาม โซ่สามนะคะ เว้นหนึ่งสอง มาปักลงที่สาม เว้นสองโซ่ แล้วก็โซ่สาม โซ่สามหนึ่งสองสามมาลงที่สี่ เป็นหลักสองหลักเลยนะคะ ปักลงหลักที่สี่นะ ตัวนี้ปักลงทีละช่องนะคะตามตามโซ่นะทีละช่องนะคะคือให้หลักมันเรียงกัน นี่นะพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง อันนี้คือหนึ่งช่องลายนะคะนี่คือหนึ่งช่องลาย โซ่สาม โซ่สามมาสามมาปักลงโซ่ที่สี่ โซ่ที่สี่โซ่สาม โซ่สามเว้นสองเว้นสองโซ่มาปักโซ่ที่สาม โซ่สาม เว้นสามโซ่มาปักโซ่ที่สี่ พันหัวเข็ม หนึ่งครั้ง ดึงสองจังหวะนะคะดึงสองจังหวะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งเนี่ยค่ะดึงสองจังหวะ เนี่ยอันนี้เป็นสองช่วงลาย โซ่สาม นี่นะคะ มาปักลงโซ่ที่สี่ โซ่สาม เว้นสองโซ่ปักลงโซ่ที่สาม โซ่สาม มาปักลงโซ่ที่สี่ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ทำสองหลักคู่กัน ถ้าเกิดว่าจะชนอ่าบุพาย้อนไปนิดหนึ่งถ้าเกิดว่าพอเราทำลายอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะเนี่ยค่ะพอจะไปชนเป็นวงกลมนะ ให้มาชนแบบนี้นะคะนี่นะ เนี่ยค่ะมาชนแบบนี้ถ้าเป็นรอบแล้วเราก็เอาข้างล่างเนี่ยมาผูกข้างบนชนชนข้างบนใช่ไหมคะแล้วก็ตรงนี้เราก็ถ้าเกิดว่าถักยาวเราก็ตัด หรือตัดแล้วก็ดึงให้มันให้มันแล้วก็มาผูกตรงข้างล่างเนี่ยค่ะอันนี้คือวิธีนะเพราะว่าแต่ละคน เราเราไม่แน่ใจว่าแต่ละคนเนี่ยค่ะรอบตัวเท่าไหร่ทีนี้ตรงช่วงดอกเนี่ยค่ะ นับให้ลงคู่นะคะนับให้ลงคู่ ที่รอบตัวค่ะ นับนับให้ลงคู่อย่าให้ลงคี่เพราะว่าเวลา เวลาเราทำแขนทำคอเนี่ยค่ะมันจะได้ง่ายให้ลงเลขคู่นะอันนี้อันนี้คือวิธีชนนะคะ แต่อันนี้บุภาทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เวลาเราชนรอบตัวค่ะถักรอบตัวนะ คือคลิปของบุภาต้องฟังให้จบนิดนึงนะคะ <laughs> เพราะบางทีเราก็จะมีบอกอยู่วิธีว่าจะเข้าเข้าเสื้อเข้าตัวยังไงเนาะอืม คือถ้าทำเรื่อยๆก็จะเป็นค่ะหลายคนอาจจะบอกอยากจะทำให้ดูจนหมดจนครบอย่างเงี้ยค่ะมันต้องถักไป ตรงนี้โซ่สามนะคะโซ่สามแต่ถ้ามันเป็นวงกลมเราก็ขึ้นพันหัวเข็มหนึ่งครั้งเนี่ยค่ะ ทำต่อไปเลย นี่นะคะ พอมาตรงนี้เราก็พันหัวเข็มนะคะพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง นี่นะ ลืม นั่นนะคะ พอแถวนี้นะ ปักเป็นตัวเขาเรียกตัว X นะลงในตัวนี้ อืมตัว X นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งโซ่หนึ่งนะ พันหัวเข็ม หนึ่งครั้ง ทำเป็นหลัก หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง แล้วก็โซ่หนึ่งโซ่หนึ่งนะคะแล้วก็มา เว้นเว้นโซ่หนึ่งแล้วก็มาทำหลัก นี่นะคะทั้งหมดอยู่ในช่องนะคะต้องได้ห้าอันห้าคู่ อยู่ในช่องนะคะต้องได้ห้าคู่นะ ห้าคู่เว้นโซ่หนึ่งนะคะเว้นโซ่หนึ่ง ในห่วงเนี่ยค่ะจะต้องได้พันหัวเข็มหนึ่งไอ้เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะทำหลักเนี่ยค่ะต้องได้ห้าคู่ ดูตามมือไปนะ เพราะบางทีฟังฟังเวลาพูดอาจจะ พูดอะไรไม่เข้าใจ <laughs> ก็ดูตามมือที่ถักไปก็ได้ค่ะ นี่นะ ห้าแล้วก็โซ่หนึ่ง ตรงนี้ ทำเป็นตัว X อย่างนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็โซ่หนึ่ง เนี่ยค่ะทำในช่องมัน เว้นโซ่หนึ่ง มันจะเป็นแบบที่ไม่ยากหรอกค่ะแต่ว่าภาพรวมแล้วสวยดี ถักออกมาแล้วสวยดี ลายนี้จะน่าจะถักเสร็จไวนะคะน่าจะถักเสร็จไว ใส่ บุปผามีสั่งไหมพรมจากของในเว็บ Lazada ค่ะมันเป็นไหมเยื่อเยื่อไผ่อะ เส้นเล็กๆเส้นเล็กๆ แต่ว่าไหมนิ่มมากเลยอะแต่ถักต้องใช้ความระมัดระวัง พอดีสั่งมาม้วนละสามสิบกว่าบาท ก็สวยนะคะสวยอยู่ คือพอดี สั่งนกกระยางแล้วเขามาช้า เขาเขาเหมือนเขาไปต่างจังหวัดไม่ได้อ่านไลน์ ก็เลยไปสั่งลองสั่งไหมเยื่อไผ่นะคะไหมเยื่อไผ่เขาจะเขียนไว้ว่าสำหรับถักให้คนป่วยคนเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนว่าไหมไหมมันนุ่มมาก จะใช้อันนั้นก็ได้ คือถ้าไหมซัมเมอร์ค่ะของบุปผาเนี่ย คือ ก็จะมีประเด็นอีกว่าบุปผาจะอะไรที่มันผิวเป็นคนผิวบางตัวดำแต่ผิวบางค่ะ มันจะระคายอืม แต่ถ้าไหมไหมพรมเนี่ยมันจะนุ่มๆถ้าไอ้ที่ ที่ไม่ระคายก็ไม่ระคายเลยที่ระคายนี่ก็มี บางอันก็แพ้อาจจะเป็นสีย้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ดูนะดูตามมือไปนะคะเนี่ยค่ะ คือทำทำทำหลักเนี่ยค่ะห้าคู่ลงในห่วง ห้าคู่ลงในห่วงนะอืม แล้วก็เว้น เว้นโซ่หนึ่ง ระหว่างหลัก ลืมดูโทรศัพท์ วันนี้ฝนไม่ตกร้อนหน่อย นี่นะคะ อ่า รอบนี้จะเป็นอย่างนี้อืม พอมาอีกรอบนึง มันจะมีแค่สองรอบแค่นั้นแหละค่ะ รอบนี้โซ่สามโซ่สามอันนี้พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงในช่องนี้นะ เป็นหลัก แล้วก็มาหนึ่งสองสาม โซ่สามนะคะมาปักอันนี้อันนี้หนึ่งช่อง มาปักช่องที่สองนะ นะคะ โซ่สาม มาลงตรงนี้ นี่นะคะ โซ่สาม แล้วก็พันหัวเข็ม มาทำหลักตรงนี้ ถักแน่นมือได้นะคะอันนี้บุปผาถักไม่ไม่ได้แน่นมือมากเท่าไหร่ พอดีข้อมือเจ็บ <laughs> ถักเยอะเกิน ข้อมือเจ็บระบม นี่นะคะเว้นหนึ่งเว้นมาลงช่องนี้นะ เกี่ยวอย่างนี้ โซ่สาม นะคะมาลงช่องนี้ โซ่สาม บุปผาว่าลายนี้มันก็สวยดีนะ เป็นลายที่เรียบๆสวยดี ถ้าบุปผาใส่แขนกระดิ่งได้น่าจะได้เสื้อลายตัวอยู่แต่ว่า ใส่แขนกระดิ่งไม่ได้เวลาถักต้องถักเป็นตัวแล้วมันแล้วตัวใหญ่ด้วยค่ะ น้องหลายคนบอก พี่เมื่อไหร่จะทำเป็นตัวสักทีคือมันถักไม่เสร็จอะค่ะบอกตรง เพราะว่าด้วยบุปผาเป็นคนตัวใหญ่ถ้าถักเสร็จจนเป็นตัวนะคะจะใช้เวลานานมาก คือของเขาเนี่ยอาจจะไม่กี่ดอกใช่ไหมคะตามแบบเนี่ยของบุปผาเนี่ยจะต้องเท่าหนึ่งอ่ะด้วยเราตัวใหญ่อ้วนด้วย อย่างนี้นะคะรอบนี้จะเป็นแบบนี้นะ พอมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ทำเป็นไอ้นี่ค่ะปักมาเนี่ยตัว X นี่นะ เนี่ยค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่ง พันหัวเข็ม เนี่ยเริ่มใหม่เนี่ยมันมีแค่สองรอบแค่นั้นแหละ มีแค่อย่างนี้เอง นี่นะคะเนี่ยนั่งดูทีวีไปก็ถักไปเรื่อยๆอันนี้อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องคิดเยอะ <laughs> บางลายนี่โอ้คือพลาดไม่ได้เลยบางลายนะคะมันมันมันเยอะมันซับซ้อน บางลายนะ ก็ต้องทำหลายอันอย่างเงี้ยบุภาว่าบางทีถักนะต้องแก้ใหม่ก็มีลืม ยิ่งหลายๆรอบหลายๆอันอย่างเงี้ยค่ะซับซ้อนนะ แต่ถ้าอย่างเงี้ยง่ายๆ แต่ออกมาก็สวยเหมือนกันนะลายง่ายๆเนี่ย บางทีบางอย่างลายง่ายๆบุผาถักลายตาข่ายอยู่อันนึงอ่ะโอ้โหสวยมากเลยเสื้อตัวนั้นอยากใส่ทุกวันเลย แต่ว่ามันซ้ำไง เวลาเราใส่ไปทำงานอ่ะ ก็เลยต้องเอ่อไปใส่วันพุธมันสีออกเขียวเขียวฟ้า เขียวฟ้าก็ ก็ไปใส่วันพุธ อันนี้โซ่หนึ่ง แล้วก็หรือวันศุกร์อย่างเงี้ยค่ะ ใส่ใส่เสื้อ ตามวัน <laughs> นี่นะก็จะมาเป็นแบบนี้ นี่นะ ดึงสองจังหวะนะคะเพราะต้องการให้มันหลักสูงนิดนึงดึงสองจังหวะให้มันดูเป็นใบพัดนะคะ ให้ดูเป็นใบพัด บุผาว่าก็สวยนะ เนี่ยไอ้ไหมสีสีสีเทาอ่อนเนี่ยมันก็สวยนะมันมันมันไอ้นี่อยู่นะ ถักเสื้ออะไรเนี่ยค่ะสีเนี่ยค่ะที่บุผากำลังถักเนี่ย สวยนะสีเนี้ย สั่งไหมของตาใบไผ่มาสวยดี ก็ถักอยู่แต่ว่า เอามาสอนเพื่อนกันพอดีว่าอาทิตย์ที่แล้วไปไปต่างจังหวัด ไปเรื่องที่ทางมรดกพกหอ อืม ก็เลยตรง ตรงนั้นนะคะก็เลยทำเสร็จธุระเดือนพฤศจิกาขึ้นไปอีก ยังไม่จบอันนี้ไป เพราะว่าเขาจะต้องใช้เวลา คือเราไปรังวัด คือก่อนจะแบ่งมรดกนะคะเราต้องไปไปแจ้งรังวัดก่อนเสียค่าธรรมเนียมในการรังวัดก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามารังวัด ว่าจะแบ่งแปลงคนละเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่เข้ามารังวัดเสร็จเขาก็จะส่งหนังสือ ไปถึงเรา ว่าให้เราเอาโฉนด สมมุติว่ามีโฉนด มีห้าแปลงใช่ไหมคะ ตอนที่เราไปยื่นเรื่องรังวัดอะค่ะเขาก็จะรวมเป็นแปลงเดียวให้ก่อน เพื่อจะแบ่งแยกว่าจะเอาชื่อใครอย่างชื่อแม่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรวมมาเป็นชื่อแม่คนเดียวก่อน แล้วพอหลังวัดเขาเรียบร้อยทำอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้ว แล้วเขาก็จะหนังสือแจ้งเรามา พอหนังสือแจ้งเรามาค่ะเราก็เอาโฉนดตัวที่รวมแล้วค่ะไปยื่น ไปยื่นเพื่อที่จะแบ่ง ทีนี้พอไปยื่นเสร็จ เราก็รอ รออีกประมาณเดือนหนึ่งเราก็จะได้โฉนดของแต่ละคนที่แบ่งเป็นแปลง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 อะค่ะทีนี้ก็ถึงขั้นตอนนั้นที่จะต้องไปโอน ไปเสียค่าธรรมเนียมโอนอืม ถ้าเป็นเอ่อ ถ้าเป็นลูก พ่อแม่ยกให้ลูกก็จะเสียหนึ่งเปอร์เซ็นต์มรดกนะคะ เป็นลูกเสียหนึ่งเปอร์เซ็นต์อืม นะครับที่ที่เราจะต้องไปเสียนะของราคาประเมินราคาประเมินอันนี้ อันนี้แถวนี้จะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ นะ ก็จะได้ให้ให้เห็นแล้ว ก็เลยเล่าให้ฟังตรงที่เออเกิดใครมีที่ดงที่ดินอยู่ก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ สวยไหมก็สวยอยู่นะอืม นี่นะคะ อันนี้ที่ถักเป็นตัวอย่างแล้วเนี่ยค่ะ พอมาอีกรอบหนึ่งก็ขึ้นมาเนี่ย ดูตามทันอยู่นะเป็นง่ายๆสวยดีนะคะสวยดีบุภาว่าถักแล้วจิตก็สวยอะ เนี่ยเป็นลายง่ายๆลายง่ายๆรีบถักเลยนะคะนั่งดูทีวีไปบุภาว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานนะ เพราะด้วยลายเป็นเป็นลายง่ายๆถ้าใช้ไหมพรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไหมพรมเหมือนที่บุภาแนะนำ ถ้าไหมของวีนัสม้วนหนึ่งเขาก็ไอ้นี่อยู่นะเนี่ยเนี่ย ม้วนหนึ่ง ร้อยกรัมเขาก็ไอ้นี่อยู่ไหมสวยอยู่ค่ะก็ลองดูว่าเรายี่ห้อไหนก็ได้นะตามที่เราชอบ ดูตายตาม Lazada ค่ะถูกๆไหมถูกๆก็มีแต่สั่งไม่ทันสีมันไม่ครบ บางทีมีเหลืออยู่ม้วนหนึ่งเงี้ยไอ้ที่สีที่เราต้องการก็เลยอันนี้หน่อย นะคะฝากไว้อีกคลิปหนึ่งนะสั้นๆค่ะฝากไว้ อ่าถ้าเกิดยังไงก็ลองถักดูนะคะอันนี้อันนี้สำหรับคนที่ถักถักไม่ไม่เคยถักนะไม่เคยเข้าตัวนะคะผู้ผ่านแนะนำนะถักขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปนะคะพอไปถึงตรงตรงตรงรักแร้ เราก็ถักแผ่นหน้าขึ้นไปถักแผ่นหน้าขึ้นไปนะคะ จนว่าเราขนาดไหนแล้วก็ถักต่อขึ้นไปอีกสองสองช่วงดอกเนี้ยค่ะเพื่อเป็นไหล่คนละฝั่ง แล้วก็ไปถักด้านหลังถักด้านหลังนะคะขึ้นเป็นผืนกลับไปกลับมาแล้วก็เอามาต่อมาต่อตรงไหล่ ต่อตรงไหล่นะคะแล้วส่วนตรงแขนท้องแขนนะคะ ถักโซ่ออกมาถักโซ่ออกมาแล้วกะสองช่วงสองช่วงดอกนะคะใช้โซ่เท่าไหร่หรือเราจะเอาสามช่วงดอกถักโซ่ออกมาใต้ท้องแขนนะคะ ถักแล้วก็ถักมาด้านด้านนี้แล้วก็ด้านหลังแขนแล้วก็มาชนกัน มันจะดอกขึ้นนะคะสังเกตไหมเนี่ยอืม เนี่ยค่ะ เห็นไหมเห็นดอกไหมคะเนี่ย เขาถักขึ้นอันนี้สองช่วงดอกสองช่วงดอกคือจากท้องแขนอันนี้วิธีต่อนะคะต่อแบบนี้ก็ได้ก็จะง่ายดีค่ะเนี่ยค่ะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยที่หลายคนบอกว่าต่อไม่ได้ส่วนตรงคอเนี่ยร่นเราเข้ามาเก็บแค่นิดเดียวเองตรงคอนะ คือเราไปขึ้นตรงหัวไหล่เนี่ยค่ะเผื่อมันสองดอกมันก็จะเป็นบ่า ตอนนี้มันก็จะโค้งเราก็ถักเก็บหน่อยนึงอืม ก็ประมาณนี้เองค่ะก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะไม่มีอะไรซับซ้อน ก็ดูไม่ยากค่ะต้องลองถักก่อนค่ะถักก่อนแล้วก็จะรู้ว่าจะทำยังไงเนาะฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ